โอ้โห ก็จัดสั้นหน่อยนะครับ แจ็คกรีลิชก็บอกว่าพร้อมที่จะไปเที่ยวกลางคืนกับแกรมซูเนสแต่มีข้อแม้ก็คือต้องเอาปอป็อกบาไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ โอ้โห มาฟังกันหน่อยนะครับ สนั่นของแจ็คกรีลิชครับตัวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบอกว่าจะยอมไปเที่ยวกลางคืนกับแกรมซูเนสแต่มีข้อแม้ข้อเดียวก็คือต้องพาปอป็อกบาไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือว่าที่ผ่านมาครับแกรมซูเนสเนี่ยชอบออกโรงวิจารณ์แจ็คกรีลิชอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งทำให้แจ็คกรีลิชหรือว่าสตาร์จากแมนซิตี้เนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมชอบวิจารณ์ผมมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าข้องใจอะไรกับผมส่วนตัวหรือเปล่าสำหรับแกรมซูเนสอ่ะ หลังจากนั้นไม่นานครับแกรมซูเนสก็ออกมายืนยันตัวเองนะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแจ็คกรีลิชเลยและบอกว่าอยากเที่ยวกลางคืนกับค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างแจ็คกรีลิชนะครับนักเตะค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับ และล่าสุดครับดูเหมือนว่าแจ็คกรีลิชนะก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยด้วยการไปตอบคอมเมนต์ครับใต้ทวิตเตอร์ของแกรมซูเนสที่ลงวิดีโอไว้ที่กล่าวเชิญชวนเขาเนี่ยไปเที่ยวกลางคืนด้วยกันนะครับเขาบอกว่าโอ้ไปเที่ยวกันเถอะลุงตราบใดที่ผมสามารถพาปอป็อกบาไปด้วยอีกคนนะโอ้โหแจ็คกรีลิชก็ไปโพสต์แบบนี้ครับพร้อมกับอิโมจิรูปหัวเราะจนน้ำตาไหลอีกสองตัวนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นนะฮะ แล้วทำไมถึงเอาปอป็อกบาไปด้วยก็คือว่าป็อกบาเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกแกรมซูเนสเนี่ยวิจารณ์อยู่บ่อยๆนะครับซึ่งแกรมซูเนสเนี่ยก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวกับนักเตะเลยนะครับ อันนี้ก็โจ๊กกันไปนะครับแจ็คกรีลิชก็ออกมาตอบตามที่ทุกคนเห็นแบบนี้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม